นี่นะคะต้นอ้อจะมาสอนปุ่มต่างๆนะคะ แล้วก็การขับรุ่นรถไฟฟ้ากอล์ฟไฟฟ้ารุ่น M ศูนย์ สี่ ที นะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นการขับพวงมาลัยซ้ายนะ ให้คนขับนั่งชิดซ้ายนะคะ อันนี้คือเป็นเหยียบคันเร่งค่ะ เหยียบคันเร่งนะคะ เหยียบเบรก แล้วก็อันนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ เบรกมือนะคะ เวลาปลดเบรกมือนะคะ อ่า เหยียบนะคะ กดวิธีการนะคะ สามารถใช้ด้วยกุญแจนะคะ กุญแจเปิดค่ะ อ่า หน้าจอติดนั่นคือติดแล้วค่ะ การขับนะคะจะมีปุ่มนะคะ D เดินหน้า R ถอยหลังจะเป็นสัญลักษณ์ติดติดนะคะ ส่วนความเร็วเนี่ยสามระดับนะคะ ความเร็วสามระดับ ระดับหนึ่งนะคะ ยี่สิบ ระดับสอง สามสิบ ระดับสาม สี่สิบ นะคะ ดังนั้นเนี่ยการขับครั้งแรกควรเริ่มระดับหนึ่งก่อน ส่วนปุ่มนี้นะคะ จะเป็นใบปัดน้ำฝนค่ะ อ่า อ่า ตรงนี้จะเป็นวิทยุนะคะ บลูทูธค่ะ สามารถใช้บลูทูธได้ เดี๋ยวจะส่งคลิปแยกไปให้ต่างหากนะคะ อ่า แล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นไฟหน้าค่ะ เห็นไหมคะ ให้หมุนนะคะ หมุนไฟค่ะ ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะคะ ตบเหมือนรถยนต์นะคะ ตบตรงนี้นะคะ ดันขึ้น ดันลงนะคะ ซ้ายขวาค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์ เป็นปุ่มไฟฉุกเฉินค่ะ กดลงนะคะ กดลง อ่า ถ้าไม่ใช้ให้คะ ให้ดึงนะคะ ดึงขึ้นค่ะ อ่า วิธีการขับนะคะ หน้าจอติดนั่นคือติดแล้วนะคะ หน้าจอติดนั่นคือรถพร้อมขับไปได้เลยนะคะ วิธีการนะคะ ให้เดินหน้าให้ไปที่ตัว ดีนะคะ ตัว ดีจะไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นนะคะ รถไฟฟ้าเวลาสตาร์ทมันจะไม่มีเสียงอยู่แล้ว เดินหน้าค่ะ เหยียบนะคะ ไปได้เลยนะ แล้วก็เหยียบเบรกค่ะ เวลาถอยหลังนะคะ อ่า ถอยหลังนะคะ ก็ถอยค่ะ เบรกค่ะ เวลาใช้งานเสร็จนะคะ ให้นะคะ สัญลักษณ์ไปที่ตัว N ตัว N ไม่ใช่เกียร์ว่างนะคะ มันสามารถเดินหน้าได้อยู่นะ ดังนั้นจะมีแค่สองเกียร์นะคะ เกียร์เดินหน้ากับถอยหลังนะคะ นะ ทีนี้เวลาการขับทุกครั้งนะคะ ควรจะดับเครื่องก่อนนะคะ ควรจะดับปิดสวิตช์นะคะ ทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการดับเครื่องค่ะ ทีนี้นะคะมาในส่วนของตรงนี้ค่ะ แบตเตอรี่เนี่ยนะคะ จะมีเบรกเกอร์ค่ะ เบรกเกอร์ตรงนี้นะคะ เป็นเบรกเกอร์ปิดแบตเตอรี่นะคะ เวลาเราไปต่างจังหวัดเป็นระยะเวลานานอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ สามารถปิดเบรกเกอร์ปิดแบตตรงนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ รถจะไม่สามารถที่จะขับไปได้นะ เพราะว่ามันปิดแบตเตอรี่แล้วนะ เวลาใช้งานนะคะ ก็เปิดเหมือนเดิมนะคะ อ่า เห็นไหมคะว่า ขับแบบง่ายๆเลยนะคะ เหมือนรถยนต์เลยนะคะ ปุ่มต่างๆ ก็จะมีคู่มือให้อยู่แล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ